พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพาม
นะฮะตัวนี้เราได้นะมา 8,080 บาท นะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Horus Eye นะฮะในค่ายของ Joker นะฮะหรือว่า slotXO นะก่อนอื่นเลยเราเข้ามาดูกันก่อนว่าแต่ละตัวนะฮะเขาจ่ายในราคาเท่าไหร่กันบ้างนะฮะตัวนี้เราจะได้รู้ว่าโบนัสตัวไหนนะมันแตกหนักนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะในส่วนของโหมดใหม่นั่นคือโหมดการซื้อ free spin นะฮะให้เรากดไปตรงที่ power ได้เลย นะฮะตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกการปรับ bet ได้นะฮะอันนี้ผมมีทุนมาที่ 1,500 นะฮะผมจะซื้อ free spin ที่ 1,060 บาท เท่ากับต่อ 1 รอบ bet เท่ากับ 20 นะแล้วเราก็กดเริ่มได้เลย นะฮะในการซื้อ free spin นี้ตัวนี้เราจะเข้าไปในโบนัสได้เลยนะโดยที่เราไม่ต้อง ไปหมุนนะฮะเพื่อที่จะหา free spin นะหรือว่าการเข้าโบนัสนะครับตัวนี้ เราจะได้การเข้า free spin ไปลุ้นโบนัสได้เลยนะฮะของเกม Horus Eye เราจะตามหาดวงตานะฮะเพื่อให้ได้โบนัสมา ตัวนี้ เราหมุนไป 3 รอบแล้วนะครับดูว่ามันจะคุ้มไหมนะฮะกับการซื้อ free spin ที่ 1,060 บาท นะครับ มาแล้วครับโบนัส เรียบร้อยครับตัวนี้เข้า mega win ไปแล้วฮะ แตกไป 8,000 นะฮะจาก การซื้อ free spin ไปแค่ 1,060 บาทนะฮะ 1,060 บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ไหลยาวฮะไหลยาว ตัวนี้เป็นโหมดใหม่ของทางโจ๊กเกอร์นะฮะแล้วก็ของตัว slotXO นะครับหากใครนะฮะอยากจะลองเล่นนะฮะตัวนี้เขามีโหมดในการซื้อ free spin นะครับที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาหมุนเองนะฮะรอนะให้โบนัสมันออกนะครับตัวนี้ ไป 6,000 แล้วฮะ ตัวนี้เรายังเหลือ free spin อีก 6 รอบนะครับตอนนี้คือเราได้กำไรและแน่นอนนะฮะการซื้อ free spin ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะตัวนี้ นะครับลงทุนไปแค่ 1,060 บาทนะครับมาอีกแล้วครับดวงตา ตัวนี้ไม่เข้านะฮะมันไม่ต่อนะฮะมันไม่เรียง นะฮะแต่ยังไงเราก็คุ้มฮะตัวนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาหมุน หา free spin เองนะฮะตัวนี้ลงทุนไปแค่ 1,060 บาทนะฮะตอนนี้ได้กำไรมา 7,000 กว่าบาทแล้ว หมุน free spin ไป จบนะฮะตัวนี้เราได้นะฮะมา 8,080 บาทนะฮะหากใครนะครับสนใจนะฮะอยากเล่นอย่างผม add มาได้ที่ @MVPATM168 ได้เลยนะครับ